ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเดือนมกรานะ อ่าสำหรับท่าน ที่เป็นเจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงอยู่นะเนี่ย ผู้หญิงคนไหนที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่นี่คือ ธุรกิจการงานมั่นคงนะครับ เดือนนี้คือก็ยังไปได้สวยนะหรือใครที่ทำงานราชการทำงานธุรกิจส่วนตัวเงี้ยตำแหน่งคุณมันมั่นคงแล้ว โดยเฉพาะเป็นการใช้ไอเดีย นะตอนนี้คือคุณกำลังมองหา ที่จะทำธุรกิจอื่นเพิ่มนะแสดงว่าธุรกิจคุณมันไปได้ไงคุณเลยอยากทำเพิ่มนะอ่าเนี่ยของคุณเกิดวันศุกร์นะครับ นะธุรกิจที่ใครที่ทำเกี่ยวกับวัยรุ่นเสื้อผ้าเด็กวัยรุ่น คาเฟ่ อย่างเงี้ยมันก็ยังไปได้อยู่นะฐานฐานลูกค้าคุณคือพวกนี้เลย นะครับวัยรุ่นต่างๆเนี่ยแหละเครื่องดื่ม อะไรเกี่ยวกับวัยรุ่นน่ะทำได้หมดเลยเนี่ย นะส่วนเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่ได้กินเด็ก แต่แค่ให้ระวังหน่อย เพราะมันไม่ค่อยดีอ่าเดวิลมานี่คือต้องดูดีๆนะไม่รู้ว่าเด็กหลอกหรือไปหลอกเด็ก อ่าต้องดูดีๆ ส่วนถ้าใครที่จะไปเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านี่คือก็ต้องระวังอ่ะส่วนมากคือมันจะเป็น มีปัญหาเรื่องชู้สาวถ้าเกิดเป็นสภาวะด้านอารมณ์นี่คือคุณต้องระวังอารมณ์คุณดีๆอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วนใครทำธุรกิจสีเทาอ่าผับบาร์ นะครับขายของเลี่ยงภาษี หวยเงินกู้เนี่ย work มากสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยธุรกิจคุณไปได้ปังเลยแหละ อีกอ่าถ้าเกิดเป็นเรื่องหวยด้วยนะถ้าถ้าคุณเป็นคนชอบเสี่ยงนี่คนวันศุกร์เนี่ยเดือนมกราคมก็มีเกณฑ์ มีเกณฑ์มีโชคเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ นี่คือดวงคนวันศุกร์เดือนมกรานะครับ